Good morning, student. How are you? Welcome to English class. สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูอ้อมจะมาสอนเด็กๆในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วันนี้นะคะคุณครูอ้อมจะมาพาเด็กๆ ฝึกอ่านออกเสียงตัวอักษรนะคะ ตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว Z นะคะ แต่จะฝึกอ่านออกเสียงในรูปแบบของ Phonics A to Z นะคะ ก็จะเป็นการฝึกออกเสียง Phonics นะคะ ตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว Z นะคะในแต่ละตัวอักษรเหล่านั้นนะคะ จะมีคำศัพท์ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่าคำศัพท์เหล่านั้นมันแปลว่าอะไรนะคะ
เด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษนั้นมีทั้งหมดอ่ายี่สิบหก ตัวนะคะ ก็จะมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะคะ และก็ตัวพิมพ์เล็กแบบนี้นะคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะครูอ้อมจะพาเด็กไปฝึกอ่านออกเสียงนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
A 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 apple. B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  ball. C K K K cat. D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  dog. E A A A egg. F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  fish. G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  girl. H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  hen.
I E E E ink. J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  jam. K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  kite. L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  lion. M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  mouth. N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  nose. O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  octopus. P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  pen. Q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  queen. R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  rat. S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  sun. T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  toy. U A A A umbrella. V F F F van. W V V V window. X X X box.
Y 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 Yo Yo Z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 oo โอเคค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูอ้อมก็อยากจะฝากเด็กๆเช่นเคยนะคะ ให้เด็กกลับไปทบทวนนะคะ ไปฝึกอ่านนะคะ ตามคลิปที่คุณครูสอนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็ให้เด็กนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยให้เด็กคัดตัวอักษรตัว A จนถึงตัว Z นะคะ โดยให้เด็กคัดทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะ คู่กันนะคะ จากตัว A ไปจนถึงตัว Z นะคะ การบ้านง่ายนิดเดียวฝากเด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านและฝึกอ่านนะคะ จะได้เก่งๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไป See you again next time. Goodbye.